Lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ ทานอาหารเช้านะคะ นี่ค่ะ ไมโลนะคะ นี่แหละคืออาหารเช้าของ Beach kk นะคะ มาทานอาหารเช้ากันนะคะเพื่อนๆ พอแล้วค่ะ ปั๊บ น้ำร้อนลงไปค่ะ วางแรงมากขอโทษขออภัย เป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ค่อยเรียบร้อยเลยนะคะ ขอใส่น้ำธรรมดานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ โอวัลติน ไม่ใช่สิ <laughs> ไมโล อืม ไมโลนี่จะไม่ค่อยหวานมากนะคะ เท่าโอวัลติน ไม่รู้เพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ โอวัลตินเขาจะค่อนข้างหวานนะคะ แต่ไมโลนี่จะ จะไม่หวานเท่าโอวัลตินค่ะ ก็เลยชอบ ไมโลค่ะ แต่ที่บ้านจะมีแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอวัลตินแบบนี้แบบธรรมดาเลย แล้วก็ซอยนะคะ Beach kk จะชอบแบบซอยนะคะ โอวัลตินซอยนะคะ เป็นเป็นถั่วเหลืองนะคะ ก็จะชอบไมโลอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ คืออาหารเช้าของ Beach kk วันไหนที่ไม่สะดวกนะคะ เราจะทานแบบนี้ค่ะ มีเพื่อนๆชอบถามมาว่า Beach kk ทานอะไรเหรอ ถึงได้หุ่นดีอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ อย่าเข้ากรุณาอย่าเข้าใจผิดนะคะ อืม ไม่ได้หุ่นดีอะไรขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือ พึ่งเซเว่นเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งเซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่น แบบนี้ค่ะ ไส้กรอกชีสนะคะ แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบเป็นหมูอะไรที่มันมันมากมายแต่จะชอบแบบนี้ค่ะชอบแบบชีส <laughs> ชอบแบบชีสเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะที่ Beach kk ชอบที่สุด เดี๋ยวจะใส่ จานปั๊บนี่ค่ะ เอาออกจากเตาร้อนๆนะคะ เพิ่งขับรถออกไปข้างนอกมาค่ะ ปากอาจจะแดงนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพิ่มสีสันบนใบหน้า <laughs> ถอดรีเทนเนอร์ออกค่ะ ที่บางครั้งพูดพูดไม่ช้าใส่รีเทนเนอร์ รีเทนเนอร์ของฟันนะคะเดี๋ยว Beach kk ไปเอามาให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะไม่น่าเกลียดนะคะไม่ได้น่าเกลียดค่ะ อันนี้ ใส่หมดไปสามตัวแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะคุณหมอจะให้ใส่แบบนี้ค่ะหลังจากที่เราจัดฟันเสร็จนะคะ เห็นไหมคะเห็นชัดไหมไม่ชัดเนาะ สะอาดแล้วนะคะอันนี้คือแปรงฟันเรียบทุกทุกครั้งเวลาเราจะวางไว้เราถอดทานข้าว ใส่ทานข้าวไม่ได้ค่ะแบบนี้ค่ะ ฟันบนอันนี้คือข้างล่างบล็อกฟันไว้ค่ะไม่ใช่ฟันปลอมนะคะ บล็อกข้างล่างนะคะอันนี้คือใส่ข้างบนใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไป ต้องจับสองมือนะคะจับมือเดียวไม่ได้ถ้าจับมือเดียวมันเดี๋ยวมันจะหัก <laughs> พอเวลางัดก็ต้องงัดออกแบบ สองมือนะคะต้องจับสองมือนะคะจับมือเดียวไม่ได้ค่ะจับมือเดียวหักเลยค่ะ ไม่ได้น่าเกลียดนะคะเพื่อนๆค่ะ มันคือที่บล็อกบล็อกของฟันเราดีๆนี่เองคือใครที่จัดฟันแล้วก็มีมีปัญหาเรื่องฟันนะคะ ก็ก็ต้องแบบว่าบล็อกไว้อย่างนี้ค่ะ มา ไส้กรอกชีสค่ะร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมถึงไม่โชว์หน้าน่ะอืมก็โชว์เลย <laughs> นี่ค่ะคืออาหารเช้า มีไส้กรอก แล้วก็มีชีส แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ ทานอะไรก็ทานให้ครบได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องเราขยันออกกำลังกายนะคะ เหลืองกรอบดีมากค่ะ ทานได้แค่นี้จริงๆค่ะ พูดคุยทักทายกันแต่จะอาจจะยาวไปหน่อยนะคะ คลิปนี้ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.